มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ เลยจ้า แกงส้มค่ะ แกงส้มผักรวมนำยายน้อยเด้อ กะเพรา ผัดกะเพราเป็ดย่างค่ะ ผัดกะเพราเป็ดย่างเด้อค่ะเด้อ มา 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 แซ่บๆ นำกันค่ะ มีหมูพวง มีข้าวเหนียวจ้า มีแหนมหมูค่ะ แหนมหมูก็ทำเองเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ จ้า แหนมหมู กะเพราเป็ดย่าง หมูพวงจ้า หมูพวง ทอดออกมาแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สีสันสวยงามเลยจ้า มีปอเปี๊ยะทอดจ้า มีปอเปี๊ยะทอดจ้า มาเด้อ แซ่บๆ เลยจ้า แซ่บๆ นำยายน้อยเด้อค่ะเด้อ หลังห้างพาราไดซ์ค่ะ ศรีนครินทร์ 53 จ้า เอฟซีผู้ใดอยากมาอุดหนุน อยากมากินหมูพวง อยากมากินปอเปี๊ยะ ก็มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ กันเลยนี่ค่ะ ร้านเฮาก็จะร้านน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ร้านน้อยๆ ค่ะ แต่แซ่บค่ะ รับรองค่ะ มาเด้อ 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 แซ่บๆ นำกันเลยจ้า หมูพวงจ้า หมูพวง หมูพวงเงินแสนจ้า แซ่บเด้อค่ะเด้อ เอฟซีผู้ใดสนใจก็มาเลยจ้า มาเลยจ้า หมูพวงเงินแสนจ้า หมูพวงเงินแสน